สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติของฝรั่งเศสนั้นได้มีการรายงานตัวเลขการขาดดุลงบประมาณสาธารณะของประเทศมีสัดส่วนเพิ่มเป็น 5.5% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP เมื่อปี 2566 โดยคิดเป็นมูลค่า 154,000 ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 6.07 ล้านล้านบาทด้วยกันสถิติดังกล่าวถือว่าสูงกว่าที่กระทรวงเศรษฐกิจฝรั่งเศสประมาณการเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะอยู่ที่ระดับ 4.9% ของ GDP โดยภาครัฐให้เหตุผลเกี่ยวกับภาวะชะลอตัวเศรษฐกิจโลกเป็นปัจจัยสำคัญทั้งนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาของรัฐบาลฝรั่งเศสเผยแพร่ประกาศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งลงนามโดยทางด้านกาเบรียล อัสตานนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับการปรับลดงบประมาณรายจ่ายลงอีก 10,000 ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 394,538 ล้านบาทโดยครึ่งหนึ่งจะเป็นการลดลงงบประมาณใช้จ่ายสำหรับทุกกระทรวงต่อยอดจากการที่มีการลดรายจ่ายไปแล้วราวๆ 16,000 ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 631,261 ล้านบาทสำหรับปีงบประมาณ 2567 ทางด้านบรูโน่ เลอแมร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจของฝรั่งเศสก็บอกว่าตอนนี้รัฐบาลนั้นหาเงินได้น้อยก็ต้องใช้จ่ายน้อยพร้อมทั้งเชื่อมโยงการที่ธนาคารกลางของประเทศและธนาคารกลางของยุโรปหรือว่า ECB ยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมด้วยถึงความตึงเครียดด้านภูมิศาสตร์ทางการเมืองโลกขณะเดียวกันนั้นบรูโน่ เลอแมร์ยังกล่าวด้วยว่ารัฐบาลนั้นมีความกังวลต่อการที่บริษัทวิเคราะห์และจัดอันดับความน่าเชื่อถือระหว่างประเทศหลายแห่งลดเครดิตของฝรั่งเศสจึงยืนยันว่ามาตรการทั้งหมดมีความจำเป็นเพื่อให้ฝรั่งเศสรักษาเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ 4.4% ในปีนี้ซึ่งเป็นการปรับลดลงมาแล้ว ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเศรษฐกิจของฝรั่งเศสนั้นดูเหมือนว่าถึงเวลาที่เกิดความยากลำบากพอสมควรนะครับเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยครับบรรดานักวิเคราะห์เองหรือแม้แต่ประชาชนคนฝรั่งเศสเองนั้นมองว่าเนื่องจากรัฐบาลนั้นมัวแต่ให้ความสำคัญกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนใช้งบประมาณส่วนหนึ่งนั้นไปช่วยเหลือยูเครนมากจนเกินไปจนทำให้เรื่องของสภาพเศรษฐกิจและสิ่งสำคัญนั้นก็คือความมั่นใจของนักลงทุนต่างๆที่จะดำเนินการลงทุนในประเทศนั้นก็ขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาลนอกจากนั้นก็พบว่าคะแนนนิยมของเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำของรัฐบาลลดลงอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ก็มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีกันไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้นยังไม่ดีขึ้นก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าภายใต้การนำของเอ็มมานูเอล มาครงซึ่งเวลานี้หลายประเทศในยุโรปมองว่ามาครงนั้นกำลังกระหายสงครามเนื่องจากว่าเขามีสิ่งที่เสนอบอกว่ายุโรปนั้นไม่ควรที่จะตัดประเด็นในการส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครนรบกับทางด้านกองทัพรัสเซียความเคลื่อนไหวนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงต่อความมั่นใจของบรรดานักลงทุนในประเทศเพิ่มเติมและอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของฝรั่งเศสให้แย่หนักไปกว่าเดิมนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ